สวัสดีครับ เราคุยถึงเรื่องจับโปงแห้งไปแล้วนะครับ เรื่องปวดเข่าแต่นี้อีกตัวนึงก็คือจับโปงน้ำคือข้อเข่าบวมครับ ถ้าปัจจุบันเขาก็จะเอาไซลิงดูด น้ำมันไขข้อออก แล้วก็จะหายปวดนะครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ ทางแผนไทยเนี่ยถามว่าเขาทำยังไงเขาจะไม่ไปสนใจตรงที่ปวดตรงนั้นด้วยซ้ำไปนะครับ เขาจะไป ตรงที่ข้างล่างนะครับตะตุ่มนะครับต้องไปขูดที่ตะตุ่ม แล้วก็รีดเส้นหน้าแข้งนะครับเพื่อแบ่งให้มันลงไปข้างล่าง แต่มันบวมแล้วโอกาสที่จะลงไปข้างล่างเนี่ย ยากครับ ถ้ายากต้องทำยังไงครับ ก็ต้องไปรักษาข้างบน นะครับ ข้างบนคือตรงไหนครับคือประตูลมตรงขาหนีบเพราะที่ตะตุ่มนั่นก็เป็นประตูลมนะครับ คือที่มันอุดตันเนี่ยทำให้ลมมันเดินเลือดน้ำเหลืองมันเดินไม่ได้นะครับเราก็ต้องไปเปิดประตูลมที่ขาหนีบหรือไปขูดที่ตะตุ่มนะครับแล้วก็รีดเส้นหน้าแข้ง เดี๋ยวมันก็ยุบครับ แต่ถ้าว่าไม่ทำตรงนี้ให้รักษาเส้นอุจจาระครับ มันจะธรณีสันตคาตเนี่ยมันจะเป็นทำอยู่3หน้าที่วันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าถ่ายเลือดก็คือเป็นอุจจาระ มันเป็นสับเซตหนึ่งมันเป็นธาตุดินนะครับมันเป็นกะลีสังก็คืออาหารเก่าก็คืออุจจาระนั่นเองนะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นพิษ นะครับแล้วมันจะลงขาลงเท้าทำให้น้ำเหลืองน้ำอะไรมันบวมนะครับ ก็ต้องถ่ายพิษวันแรกก็ถ่ายพิษวันที่2กินธรณีสันตคาตนะครับ มันจะถ่าย ลมครับวันที่2นี้อุจจาระจะน้อยลงแต่จะมีผายลมมากขึ้น เลอมากขึ้นอะไรมากขึ้น วันที่3จะเรียกว่าถ่ายน้ำเหลือง จะเริ่ม จะไม่มีลมไม่มีอุจจาระไม่มีอะไรแล้วแต่มันก็จะเป็นแค่แรก มันตอบไม่ถูกมันก็ถ่ายเยอะนะครับจนหมายถึงว่ามันเป็น เหลืองๆมูกๆอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันก็จะคล่อง อาการเข่าเข่าก็จะบรรเทาลงไปเยอะเลยครับปวดไมเกรนก็จะดีขึ้น นะครับท้องอืด อะไรก็จะดีขึ้น นะครับก็คือเนี่ยคือโบราณ เห็นไหมครับ ก็ผมไปพูดถึงก่อนแล้วว่า มากไปน้อยไปพิการใช่ไหมครับปวดเข่าที่พิการแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่า ของเสียอยู่ในลำไส้มากเกินไปลมอยู่ในลำไส้มากเกินไปเราก็เอาลมในลำไส้เนี่ยออกโดยใช้ยาธรณีสันตคาตเอาออกเขาเรียกว่าลุ นะครับลุหรือว่า ภาษาโบราณเนี่ยครับลุท้องก็คือถ่ายท้อง นะครับ ประจุก็เป็นการถ่ายท้องเหมือนกันนะครับเขาประจุเนี่ย ก็เอาของเสียออกแล้วก็อาการปวดเข่าที่เข่าบวมก็จะดีขึ้น นะครับลองดูได้ครับไม่ยากอะไร นะครับ ถ้าจะเร็วก็รีดเส้นยืนไม่หายครับยืนบนไม้ลุงแสวงไม่หายต้องรีดครับต้องรีดเส้นต้องเปิดประตูลม นะครับถ้าเปิดประตูลมทำให้เป็นก็ต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ ไอ้ที่พวกมั่วอย่าไป ที่ไปถึงว่าปวดเข่าแล้วมาเค้นเข่านี้คุณรีบลาออกรีบเลิกทำเลยนะครับแสดงว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ทำแบบมั่วๆนั่นคือไม่มี คือใช้วิชามั่วไม่ใช่วิชาการนะครับก็รีบเลยหยุดเลยไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งอักเสบใหญ่บางคนก็เอาไม้ไปคัดเข่าบ้างอะไรบ้างอันนี้ผิดหลักเลยแต่ถ้าคุณไปดันเข่าดันสะบ้านิดหน่อยอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าไปบีบเค้นนี้ผิดแล้ว หยุดเลยครับยุติเลยครับไม่งั้นคุณจะปวดถาวรเลยนะครับ หลักการมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ที่จะสอนก็ยากก็เอาเป็นว่าอธิบายเข้าใจว่าถ้ามันจะโปงน้ำคือมันคั่ง แล้วทำยังไงก็ให้มันลงก็คือเปิดประตูลมข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้หรือถ่ายน้ำเหลืองทิ้งโดยการถ่ายอุจจาระนี่แหละครับ ใช้ยาธรณีสันตคาตเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนไทยนะครับไม่อันตรายครับกินได้ หรือถ้าเป็นยาที่คนโบราณรู้จักก็คือยาน้ำระดมพลก็ตัวเดียวกันครับ นะครับ ลองดูได้ครับ ก็รักษามาเยอะก็ดีขึ้นเยอะนะครับมีหลายคนแต่ส่วนใหญ่ ชอบเถียงเพราะเขาบอกเขาเคยไปความรู้อย่างนี้ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องพูดเพราะว่าคุณเชื่ออย่างนั้นก็ไปอย่างนั้นเลยก็ไปรักษาดูแต่ท่านที่ลองดูทางนี้ก็หายเยอะครับลองดูได้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ